สวัสดีครับหมอลำพาไปเพลิน Channel มากับบรรยากาศดีๆเนาะช่วงนี้อากาศหนาวกันแล้วทุกภาคพื้นส่วนนะครับ ก็อยากให้ทุกๆท่าน เอฟ ซี Fan Club ดูแลสุขภาพตัวเองกันเยอะๆเนาะ กินน้ำอุ่นนะครับแล้วก็ทานผลไม้เพื่อผิวจะได้ไม่แห้งนะ เรื่องราวของวันนี้นะครับเป็นเรื่องราวของพระเอกหนุ่มลิเกสุดแซ่บนะครับ แซบแล้วก็มีเสน่ห์อ่านะเสียงก็มีเสน่ห์นะครับเสียงมีเอกลักษณ์น้องซันนะแล้วก็นะมีความสามารถนะเป็นพระเอกก็ได้ ร้องเพลง ลูกกรุงก็ได้นะครับลูกทุ่งก็ดี ร้องลิเกยิ่งเพราะเลยนะฮะ เข้าปากเลยนะทางถนัดเลย เพราะว่าน้องซันเนี่ยเขา เล่นลิเกมาตั้งแต่น้อยๆเนาะเราก็มีประสบการณ์ในเรื่องของการเล่นลิเกนะครับและได้มาอยู่หมอลำก็ได้เปิดประสบการณ์ตัวเองให้เข้าไปในวงหมอลำของแพรวพราวนะทำให้ หนุ่มซันเนี่ยเป็นคนที่ ได้รับกระแสที่ดีนะครับยิ่งเป็นคู่จิ้นกับแพรวพราวแล้วนะก็เป็นอะไรที่น่ารักดูแลกันไปพี่น้องนะครับดีมากๆเลยนะ แพรวพราวก็ดูแลน้องซันดีจริงๆนะครับน้องซันก็ดูแลพี่พราวดีมากๆนะเป็นคู่จิ้นที่โอ้โห ถ้าจริงนะถ้าเป็นจริงนะครับมันจะฟินมากๆเลยคู่นี้นะครับ อัปเดตตารางงานมีหลายคนสงสัยว่าทำไมแอดดิวพูดถึงซันแพรวบ่อย หลังๆมาเนี่ยนะ จะบอกเลยเปิดศักราชปีใหม่มาแพรวซันแพรวซันเยอะมากๆครับข่าวคราวช่วงนี้นะแอดดิวจะทำข่าวคราวเกี่ยวกับนกพงศกรเป็นหลักนะครับบอยสิริชัยเป็นหลักนะน้องอาอายสกุณาพรแอนอรดีนะครับศิลปินคนอื่นๆนะครับสมาชิกในวงก็ทำ ถ้ามีกระแสมีข่าวคราวอะไรอัปเดตนะครับเพราะว่าศิลปินเนี่ยเวลาเขาเข้าไปดูหมอลำเนี่ย นะครับเขาก็จะ ไม่ใช่เฉพาะติดตามคนที่เป็นตัวเด่นเนาะเขาก็จะติดตามคนในวงด้วยใครที่น่ารักนิสัยดีนะครับแฟนคลับเขารับรู้ได้ อย่างน้องซันเนี่ยมาสร้างความแปลกใหม่ให้กับวงการหมอลำนะแล้ววงการหมอลำก็ได้ featuring กับลิเกเป็นประวัติศาสตร์ซึ่ง มันดีมากๆครับท่านผู้ชมมันทำให้คนที่ไม่เคยดูลิเก ก็ต้องกลับไปดูเพราะน้องซันนำเสนอดีนะครับคนที่ไม่เคยดูหมอลำพอเห็นความน่ารักของทั้งคู่ ก็กลับไปดูหมอลำนะยิ่งเป็นหมอลำแพรวพราวแสงทองนะครับแล้วก็น้องซัน บวกกับความสดใสน่ารักเนี่ยมันทำให้คนเนี่ยอยากจะติดตามจนกระทั่งมีแฟนคลับหลายคนเนี่ยถามแอดดิวแอดดิวทำข่าวน้องซันหน่อยทำข่าวน้องซันหน่อยนะอ่ะโอเค เดี๋ยวจัดให้ครับล่าสุดอัปเดตนะครับเกี่ยวกับข่าวคราวตารางงาน ตารางงานที่จะไปเนี่ยบอกได้เลยว่าอ่ะเมื่อวานสิบเอ็ดนะครับวันที่สิบเอ็ดโรงงานคอนกรีตผสมเศษ วี เอส คอนกรีต ซี แพ็ค ตำบลนนทรีอำเภอกบินบุรีจังหวัดปราจีนบุรีนะไปมาแล้วนะครับสิบสองเลยวันนี้นะฮะวัดพระธาตุเชิงชุมบริหาร วรวิหารนะครับตำบลธาตุเชิงชุมอำเภอเมืองจังหวัดสกลนคร รับเชิญวงแพรวพราวแสงทองเห็นไหมฮะ เขาน่ารักกระแสเขาดีนะมีแต่คนว่าจ้างบอกได้เลยนะครับว่าใครจ้างสองคนนี้ไปงานไหนนะรับรองครับ เรียกฟ้าเรียกฝนเรียกกระแสได้ดีมากๆเลยนะชัตเตอร์แชะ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 กันรัวๆเลยนะฮะสิบสองวัดพระธาตุเชิงชุมวรวิหารไปแล้วเนาะสิบสามโรงเหล้าแสงจันทร์พระรามสองงานคู่ เอส พี เอส พี ก็คือซันแพรวพราวนะ สิบสี่กาชาดจังหวัดมุกดาหารรับเชิญวงแพรวพราวแสงทองเอาอันนี้จังหวัดมุกดาหารเพื่อนแอดดิวอยู่มุกดาหารนี่จะต้องบอกมาหน่อยซะละ วันนี้วันที่เท่าไหร่ออนสิบสองป่ะ สอง สาม สิบสี่ สิบสี่ สองวันเนาะ เออเดี๋ยวบอกเพื่อนหน่อยเพื่อนแอน <laughs> เพื่อนแอดดิวเองนะครับเพื่อนผมเองเพื่อนแอนเนี่ยเขาจะชอบหมอลำ เขาชอบดูหมอลำแต่เขาชอบเสียงวิหก เพื่อนแอนเนี่ยเขาชอบเสียงวิหก แล้วก็จะดูบอยสิริชัยบ้างนะครับ หลังๆมาแอดดิวกล่อมให้ไปดูซันบ้างดูแพรวๆบ้าง นางก็เริ่มแบบเอออยากจะไปดูบ้างนะเดี๋ยวมุกดาหารเนี่ยบ้านนางเลยเดี๋ยวจะบอกนางให้ไปดูเลยนะ แล้วก็ถ่ายคลิปวิดีโอมาให้หน่อยนะครับจะได้มาฝากแฟนๆ <laughs> วันที่สิบสี่งานกาชาดจังหวัดมุกดาหารรับเชิญวงแพรวพราวแสงทองเห็นไหมฮะต้องปังแน่ๆเลยนะเพื่อนแอนถ้าฟังอยู่เนาะเออเดี๋ยวกูจะแชร์ให้มึงเนี่ยคลิปเนี่ย <laughs> เดี๋ยวมึงไปดูให้กูหน่อยนะ <laughs> คงไปไม่ได้นะครับเพราะว่าแอดดิวอยู่พัทยานะมุกดาหารไปไม่ได้แล้วช่วงนี้หนาวด้วยไม่อยากออกไปไหนนะครับไม่อยากเดินทางร่างกายแข็งหมดเลยตอนนี้นะลิ้นเลิ้นแข็งหมดนะครับมือไม้แข็งหมดตอนนี้หน้าหนาวนะทำอะไรก็เจ็บตัวนะโดนอะไร นิดนึงก็เจ็บแล้วอ่ะ เขาถึงบอกไงว่าช่วงหน้าหนาวขับรถขับลาต้องระมัดระวังนะครับถ้าลื่นล้มไปเนี่ยโอ้โหเจ็บตัวน่าดูเลยหน้าหนาวเนี่ยอ่ะต่อกันที่วันที่สิบห้าแล้วกันจับฉลากปีใหม่จังหวัดยโสธร นะครับโอ้โหปังจริงๆคงจะเชิญน้องซันไปจับฉลากหรือเปล่านะครับไปเซอร์ไพรส์อะไรหรือเปล่านะครับสิบหกต่อเลยว่าง น้องซันวงศธรว่างวันที่สิบหก อ่าจะไปไหนล่ะหลายคนสงสัยอีก จะไปไหนล่ะก็ถ้าน้องซันทำธุรกิจนะครับก็คงอยู่กับธุรกิจของเขาแต่ถ้าน้องซันนะ นอกเหนือจากธุรกิจหรือทำอะไรอื่นๆเขาคงวางแผนได้หมดแล้วน้องซันก็อาจจะไปทำอย่างอื่นนะครับถ้าใครติดตาม Real Story ชีวิตของน้องซัน Facebook ก็มีครับดูได้หรือจะฟัง แอดดิวอัปเดตก็ได้นะครับอันนี้จะแบบเป็นการขอบพระคุณมิตรรักแฟนเพลงมากๆเลยที่เข้ามาติดตามแอดดิวนะ อ่ะโอเคต่อวันที่สิบเจ็ดนะครับบ้านรหัสน้ำจังหวัดสมุทรปราการ งานคู่นะช่วงนี้งานคู่มาแรงนะครับงานคู่ เอส พี สิบแปดตลาดมาบยางพรตำบลมาบยางพรอำเภอปลวกแดงจังหวัดระยองอ่าบ้านเก่าแอดดิวนะครับรับเชิญวงแพรวพราวแสงทองที่ปลวกแดงที่ปลวกแดงเนี่ย จะเต็มไปด้วยโรงงานนะหนุ่มโรงงานสาวโรงงานเยอะมากๆเลยเพราะว่าเป็นดงโรงงานนะครับ อุตสาหกรรมภาคพื้นที่ตรงนั้นอุตสาหกรรมเต็มไปหมดเลยนะก็ น้องซันนะครับกับแพรวพราวแสงทองเวลาจะไปเล่นคอนเสิร์ตนะครับก็คืออยากให้ป้องกันตัวเองหน่อยเนาะเพราะว่า มลพิษ อุตสาหกรรมเนี่ย นะมาจากโรงงานเนี่ยเยอะมากๆนะครับทั้งสารพิษอะไรต่างๆเอ่ยที่เป็นแหล่งนะคือไปเล่นตรงแหล่งพอดีตรงนั้นนะฮะอุตสาหกรรมนะครับโรงงานซะส่วนใหญ่ จะต้องอดูแลตัวเองเป็นพิเศษหน่อยนะครับเรื่องของมลพิษอากาศอะไรเงี้ยนะฮะเป็นห่วงอันนี้เป็นห่วงจริงๆอ่ะ สิบเก้าเตรียมงานกีฬาสี เอส พี แสงทองครับ กีฬาก็มานะกีฬากีฬาเป็นยาวิเศษเอาห้าให้นะยี่สิบจัดงานกีฬาสี เอส พี แสงทองครับอืมจัดเต็ม คงจะฉลอง celebrate กันน่าดูนะครับช่วง สิบเก้า ยี่สิบ <laughs> เพราะอะไรฮะยี่สิบเอ็ดพักตับ <laughs> น้องซันบอกยี่สิบเอ็ดกูพักตับก่อน <laughs> ไม่รู้จะมีปาร์ตี้จะมีอะไรหรือเปล่านะครับด้อมด้อมว่าไงเอ่ยด้อมด้อมอ่ะเดี๋ยวก็ต้องรออัปเดตอีกทีนะครับเพราะว่ายี่สิบเอ็ดพักตับเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะจ๊ะยี่สิบสองบ้านนาอ้ออำเภอเมืองจังหวัดเลย เลยไปไหนอะ เลยไปรับเชิญวงแพรวพราวแสงทองไงนะครับที่บ้านนาอ้ออ่าไม่ต้องคิดมากก็คือ แพรวพราวรับเชิญอีกแล้วครับท่านแหมจิ้นกันจริงๆคู่นี้ยี่สิบสามจังหวัดอยุธยารอสถานที่ รับเชิญวงพี่แพรวพราวแสงทองนะครับยี่สิบสี่ว่าง ว่างไปไหนล่ะ นะให้เขาพักบ้างเถอะให้เขานอนบ้างเถอะนะถ้าเป็นแอดดิวเนี่ยทำงานขนาดเนี้ยคิวงานเยอะขนาดเนี้ย กูนอนเถอะนะ ขอนอนดีกว่าสบายใจครับ นอนนิ่งๆนอนเฉยๆนอนแบบไม่ต้องคิดอะไรนอนโง่ๆอยู่ในห้อง นอนสบายๆเนาะ <laughs> พรุ่งนี้มาก็ต่อเลย <laughs> ที่บ้านกระบก หวานนกใช่ไหมฮะหวานนก นะครับบ้านกระบก หวานนดโอ้โหชื่อเรียกยากจริงๆทุ่งพระยาอำเภอสนามชัยเขตจังหวัดฉะเชิงเทรารับเชิญวงแพรวพราวแสงทอง อ่ะต่อกันวันที่ยี่สิบหก บ้านบึงนาจารตำบลศรีเทพอำเภอศรีเทพจังหวัดเพชรบูรณ์รับเชิญวงแพรวพราวแสงทองเช่นเคยอันนี้ยี่สิบหกนะครับจะบอกว่ายี่สิบหกเนี่ยน้องซันใส่เสื้อกันหนาวไปเลยพี่แพรวพราวใส่เสื้อกันหนาวไปเลยครับแอดดิวจะบอกว่าเพชรบูรณ์เป็นจังหวัดที่โคตรหนาวเลยนะช่วงนี้หนาวจริงๆนะครับ เนี่ยแหละช่วงเนี้ยปีเนี้ยบอกได้เลยว่าหนาวยาว แล้วก็เป็นปีที่แอดดิวรู้สึกภูมิใจมากๆเลยที่เรียกได้เต็มปากเต็มคำว่าหน้าหนาวจริงๆเพราะที่ผ่านมาตลอด ปีนะครับที่ผ่านมาเนี่ย เราไม่เคยได้แบบหนาวกันแบบจริงจังเลยมีปีนี้ที่แบบเออมันกล้าพูดเต็มปากเต็มคำว่าหนาวมากๆนะครับขาดอย่างเดียวคือขาดหิมะเท่านั้นแหละนะถ้ามีหิมะลงมาก็ คงจะมีนักข่าวถ่ายทำกันเต็มนะครับเก็บหิมะมาฝากกันลงโซเชียลโซเชียลกันเต็มไปหมดอ่ะโอเค วันที่ ยี่สิบสี่อ่าว่างยี่สิบห้าอ่าไปแล้วนะครับยี่สิบหก ไปแล้วนะฮะยี่สิบเจ็ดอ่ายี่สิบหกไปยังครับ ยี่สิบหกเพชรบูรณ์เนาะที่ผ่านไปเนาะที่ผ่านไปก็อ่ายี่สิบเจ็ดต่อเลยร้านตองอูคาเฟ่โคกสูงอำเภอพัฒนานิคม จังหวัดลพบุรีรับเชิญแพรวพราวแสงทอง อ่ะก็ใส่เสื้อกันหนาวได้นะลพบุรีก็หนาวอยู่ยี่สิบแปดงานประจำปีวัดฉลองอำเภอเมืองจังหวัดภูเก็ตอ่าลงใต้แล้วนะครับท่าน ลงใต้แล้วนะครับท่านลงไปที่ใต้แล้วเมือง ภูเก็ตร้องเพลงขึ้นแสดง หลายท่านสงสัยว่าขึ้นแสดงเวลาเท่าไหร่อ่ะ ยี่สิบเอ็ดจุดศูนย์ศูนย์ น.ครับสามทุ่ม วันที่ยี่สิบแปด สามทุ่มร้องเพลงครับน้องซันนะน้องซัน ยี่สิบเก้าระยองอ่ะพอลงใต้ปุ๊บขึ้นมาระยองฮิ ระยองคือรอสถานที่รับเชิญวงก็คือแพรวพราวแสงทองจะบอกว่าจังหวัดระยองเนี่ยเป็นจังหวัดที่ ใจถึงนะครับอันนี้พูดตรงๆเลยใจถึง แล้วก็ เวลาทุ่ม อะไรก็แล้วแต่เนี่ยคนระยองเต็มที่มากๆเขาเต็มที่จริงๆทำงานกับ คนระยองนะครับ ส่วนใหญ่ เขาจะค่อนข้างทุ่ม แล้วก็ค่อนข้างที่จะไม่ขี้เหนียวนะ น้องซันกับแพรวพราวเนี่ยเข้าระยองเนี่ย นะครับทำให้ดีที่สุดบอกให้เลย บอกให้เลยทำให้ดีที่สุด แล้วจะนะ ประสบความสำเร็จอย่างยิ่งใหญ่แอดดิวไม่ได้ เลือกที่รักมักที่ชอบนะครับแต่ว่าอันนี้ เป็นการส่วนตัวนิดนึงแล้วกันเพราะว่าทำงานกับคนระยองมาก่อนเมื่อก่อนนะเมื่อก่อนเป็นนักข่าวที่ระยองนะครับแล้วก็ทำงานเคเบิลแล้วก็ทำงานกับกระทรวงนะครับแล้วก็เรารู้จักกับผู้หลักผู้ใหญ่บางคนเนาะ สื่อเยอะนะครับแล้วก็เขาค่อนข้างที่จะใจถึง แล้วก็ระดับเสี่ยเยอะ <laughs> บอกได้เลยนะระดับเสี่ยเยอะคนรวยเยอะเอาง่ายระยองคนรวยเยอะแต่จะเป็นรวยแบบไม่ค่อยโอ้อวด นะ แต่ใจถึงสวนทุเรียนสวนผลไม้อืมนะไม่อยากจะพูดนะครับเยอะจริงๆอะข้าม ไปจังหวัดระยองแล้วนะ อ่าพอพอลงใต้ขึ้นมาระยองใช่ไหมครับอ่าแล้วก็วันที่สามสิบต่อเลยที่ว่าการอำเภอภูเวียงจังหวัดขอนแก่นอ่ะขอนแก่นก็ไม่ธรรมดานะจ๊ะบอกเลยนะขอนแก่นก็ไม่ธรรมดานะครับรับเชิญวงแพรวพราวแสงทองอืมสามสิบเอ็ดอืม <laughs> เข้าใจแล้วยาวนะครับต่อกันเลยยาวๆเนาะสามสิบเอ็ดวัดหัวกระบือหนองแขม กรุงเทพครับเขตปริมณฑล ไปมันทุกที่เอาให้มันสุดครับผมน้องซันแพรวพราวจัด หนักเลยนะครับเอาให้แบบสุดๆใครอิจฉาใครเป็นคลื่นใต้น้ำหรือใครที่กำลังคิดจะทำอะไรที่ไม่ดีเดี๋ยวมันก็แพ้ภัยไปนะ จัดให้หนักปีนี้เอางานให้แบบสุดเลยเอาให้รัวๆนะครับทำเพื่อแฟนคลับแฟนเพลงเขาจะได้ฟินๆกันออกงานเยอะๆนะครับไม่สู้ตอนนี้จะไปสู้ตอนไหนลุยมันตอนนี้เลยนะอนาคตสดใสรุ่งโรจน์พวกเราจะเชียร์และเป็นกำลังใจให้ตลอด นะครับ สามสิบเอ็ด หัวกระบือนี่คือชื่อวัดนะครับวัดหัวกระบือหนองแขมกรุงเทพกรุงเทพเนี่ยจะเป็นอะไรที่ซอฟต์พาวเวอร์ในเรื่องของการ กระจายประชาสัมพันธ์นะครับแล้วก็เป็นการที่เราได้ไปเล่นกับเขตปริมณฑลนะในเรื่องของความศิวิไลซ์ความเจริญก้าวหน้าเทคโนโลยีนะครับ จะทำให้คนที่เข้าไปอยู่ในเมืองนะอย่างคนทำงานต่างจังหวัดเนี่ย ซึ่งเขาไม่ได้ ที่จะเข้าไปอยู่ กับชุมชนที่มีวัดมี เรื่องราวของการที่มีหมอลำไปเล่นนะครับเขตปริมณฑลถือว่าเป็น จุดที่เต็มไปด้วยตึกใช่ไหมฮะแล้วก็เต็มไปด้วยลานต่างๆเนาะที่มีรถวิ่งผ่านมีคนวุ่นวายพลุกพล่านไม่เหมือนบ้านนอกไม่เหมือนตามแหล่งชุมชนที่สงบแล้วก็ มีเสน่ห์ในเรื่องของธรรมชาตินะครับเขตปริมณฑลจะแตกต่างกับกับกลุ่ม คนที่อยู่บ้านนอกตรงนี้บ้านนอกจะได้รับความเป็นธรรมชาติได้กลิ่นไอจากต้นไม้ใบหญ้านะครับทำเลอะไรต่างๆเนาะแล้วก็แวดล้อมของของกรุงเทพแวดล้อมของปริมณฑลเนี่ยเขตของกรุงเทพเนี่ยจะเต็มไปด้วยคนทำงาน แล้วก็เต็มไปด้วยตึกราบ้านช่อง มลพิษรถวิ่งผ่านวิ่งแล่นนะครับ ก็จะแตกต่างกันแต่คนที่อยู่ในจังหวัดกรุงเทพก็จะเต็มไปด้วยคนที่อยู่บ้านนอกนะที่เขาไปทำงานในกรุง ในเมืองหลวงนะครับในเมืองกรุงในเมืองหลวงไปทำงานหาเงินแล้วก็กลับบ้านนอกนี่คือวัฏจักรชีวิตนะฉะนั้นคนที่อยู่กรุงเทพเขาก็วอนเหมือนกัน เขาก็กระหายอยากจะดูหมอลำไม่ใช่ว่าคนกรุงเทพดูหมอลำไม่ได้นะดูลิเกไม่ได้นะคนกรุงเทพคือคนต่างจังหวัดที่ไปทำงานนะครับแล้วเขาก็มีความกระหายอยากจะดูอะไรที่มันม่วนๆนะครับดูอะไรที่มันแบบ มันสุดมันถึงนะยิ่งหมอลำกับลิเก featuring กันมันแบบมันถึงนะครับมันสุดนะเราก็อยากเห็นอะไรดีๆแบบนี้นะครับอ่ะนี่ก็คือคร่าวๆแล้วกันสำหรับคิวตารางงานของน้องซันวงศธรพระเอกหนุ่มหน้าหล่อลิเก หมอลำ featuring แล้วกันนะครับเรียกลิเกหมอลำ featuring เพราะว่าอีกหน่อยเราจะได้เห็นน้องซันร้องหมอลำแบบจริงจัง <laughs> นะครับก็ต้องฝึกฝนกันไปเรื่อยๆเนาะเราก็ให้โอกาสเด็กรุ่นใหม่แล้วก็ให้โอกาสน้องซันเสมอนะครับเพราะว่าแอดดิวเนี่ยโดนตกเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะจ๊ะ <laughs> แล้วก็อยากให้แฟนคลับทุกคนรักน้องซันรักแพรวพราวเหมือนที่แอดดิวรักด้วยนะครับงั้นวันนี้ขอแค่นี้ก่อนแล้วกันนะครับภูมิใจมากๆเลยที่เห็นงานน้องเนาะวันนี้ขอแค่นี้เดี๋ยวเจอกันใน อี พี ต่อไปมีอะไรก็จะอัปเดตนะครับใครเห็นด้วยกับคลิปนี้นะครับพิมพ์สองมานะจ๊ะพิมพ์สองมานะครับวันนี้ขอแค่นี้ก่อนครับสวัสดีครับ